การทำให้คนเกรงใจอย่างเหนือชั้นไม่ได้หมายถึงการทำให้เขากลัวหรืออึดอัดแต่คือการสร้างความเคารพอย่างลึกซึ้งจนเขาไม่กล้าละเมิดขอบเขต หรือไม่กล้าทำตัวไม่เหมาะสมกับเรา โดยใช้ทั้งจิตวิทยาบุคลิกภาพและกลยุทธ์เชิงพฤติกรรม 1. วางรากฐานตัวตนให้มั่นคง ถ้าคุณไม่กำหนดขอบเขตของตัวเองโลกจะเป็นคนกำหนดให้คุณแทนและมักจะไม่ใช่ขอบเขตที่คุณพอใจ การวางรากฐานตัวตนคือการทำให้คนอื่น อ่านคุณออกตั้งแต่ยังไม่รู้จักดี ว่าคุณเป็นคนแบบไหน และควรปฏิบัติต่อคุณอย่างไร ไม่ใช่ด้วยการแสดงอำนาจเสียงดังแต่ด้วยความมั่นคง ในพฤติกรรมความสม่ำเสมอ และจุดยืนที่ชัดเจน วิธีการปฏิบัติ มีจุดยืนที่ชัดเจน ไม่ต้องเอาใจทุกคนเพื่อให้เขาชอบ ตัวอย่างจุดยืนที่ควรมี ไม่ชอบให้ล้อเล่นแรงเช่นหยอกแรงๆต่อหน้าคนเยอะ ไม่ยอมรับคำพูดประชดประชันหรือล้อเลียน ไม่ให้ใครยืมเงินถ้าไม่ใช่ครอบครัวหรือคนสนิทจริงๆ ฝึกพูดแบบนี้ ผมไม่โอเคกับการพูดแบบนั้นนะครับ ขอโทษนะครับผมไม่เล่นเรื่องนี้ รักษาวินัยส่วนตัว ตรงต่อเวลาทั้งเรื่องงานและนัดส่วนตัว ทำในสิ่งที่พูดเสมอเช่นถ้าบอกว่าจะส่งงานพรุ่งนี้ก็ทำให้เสร็จจริง ไม่อ้างไม่เลื่อนไม่ผัดวันประกันพรุ่ง จุดสำคัญ วินัยสร้างความน่าเชื่อถือ และเมื่อคนเชื่อถือคุณเขาจะไม่กล้าทำให้คุณผิดหวังหรือรู้สึกแย่ 1.3 กำหนดขอบเขตชีวิต เวลาส่วนตัวคือเวลาส่วนตัวไม่ตอบแชทดึกๆ ไม่คุยงานในวันหยุด ไม่ให้ใครละเมิดพื้นที่ใจเช่นคนที่มาระมาใส่เราตลอดเวลา หากมีใครโทรบ่อย โดยไม่จำเป็นแจ้งชัดเจนว่า ขอให้ทักมาก่อนถ้าผมว่างจะโทรกลับ ตัวอย่างประโยคกำหนดขอบเขต ผมปิดแจ้งเตือนหลัง2 ทุ่มนะครับ ถ้าเรื่องไม่ด่วน ขอให้พรุ่งนี้ ผมไม่ได้สะดวกคุยทุกวันนะครับ แต่ถ้ามีอะไรสำคัญทักมาได้เลย ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น ลักษณะนิสัยที่คนจะรับรู้พฤติกรรมที่เขาจะเลี่ยงทำกับคุณ เป็นคนจริงจังกับชีวิตไม่พูดล้อเล่นแรงๆ ใส่ มีระเบียบน่าเชื่อถือไม่ส่งงานช้าหรือพูดลอยๆกับคุณ เคารพตัวเองไม่กล้ารุกล้ำเวลาส่วนตัวของคุณ ชัดเจนในจุดยืนไม่กล้าข้ามเส้นหรือลองของ ถ้าคุณยังไม่เคารพตัวเองคนอื่นจะไม่มีวันเกรงใจคุณ ถ้าคุณมีจุดยืนที่แน่นคนอื่นจะยอมขยับตัวเองให้เข้ากับคุณ 2. ใช้ภาษากายอย่างมีพลัง คนจะรับรู้พลังของคุณก่อนที่คุณจะพูดอะไรด้วยซ้ำ เพราะภาษากายส่งสัญญาณก่อนคำพูดเสมอ ถ้าคุณดูมีพลังคนจะเกรงใจโดยธรรมชาติ ถ้าคุณดูอ่อนแอลังเลหรือขาดความมั่นใจคนจะรู้ทันทีว่าเขาถือไพ่เหนือ กว่า เทคนิคสำคัญในการใช้ภาษากายแบบผู้นำ มองตาตรงแต่ไม่จ้องจนคุกคาม การสบตาการจ้อง ใช้จังหวะสบตาพยักหน้าเบาๆผ่อนสายตาเพื่อให้คนรู้ว่าคุณมั่นใจแต่ไม่ก้าวร้าว เทคนิคฝึก ฝึกคุยกับคนโดยสบตาประมาณ 3-5 วินาทีแล้ว และสายตาอย่างเป็นธรรมชาติ ใช้ท่าทางที่มั่นใจ ไหล่ตั้งตรงไม่งอไม่ห่อ ยืนนั่งในลักษณะเปิดตัว เช่นไม่กอดอกไม่ซ่อนมือ มืออยู่ในระดับกลางลำตัวไม่ไขว้ไม่กอดอกหรือยัดในกระเป๋าเสื้อ เทคนิคฝึก ยืนหน้ากระจก 3 นาทีต่อวันในท่าผู้นำ เช่นมือเท้าสะเอว หรือยืนตรงมือวางข้างลำตัวอย่างมั่นคง เว้นจังหวะก่อนพูดฟังให้มากพูดให้เฉียบ อย่ารีบตอบทันทีให้เว้นจังหวะประมาณ 1-2 วินาทีก่อนตอบจะดูนิ่งและมีพลัง พูดช้าแต่ชัดอย่าพูดรัวหรืออธิบายเยอะ ถ้าจะปฏิเสธให้พูดสั้นแต่สุภาพเช่น อันนี้ผมไม่สะดวกครับ ขอผ่านก่อนนะครับขอบคุณที่ชวนนะครับ เทคนิคฝึก อัดเสียงตัวเองเวลาอธิบายเรื่องต่างๆแล้วฟังว่าเสียงเรามั่นคงแค่ไหนฝึกลดคำฟุ่มเฟือยเช่นคือแบบว่าประมาณว่า ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น ภาษากายคุณเป็นแบบนี้คนจะรู้สึกกับคุณแบบนี้ ท่าทางมั่นใจเขามีความน่าเชื่อถือ สบตาอย่างนิ่งเขาไม่กลัวการเผชิญหน้า เว้นจังหวะก่อนพูดเขาไม่สถานไม่ลนไม่รีบ ฟังเยอะพูดน้อยเขาเลือกจะพูดเฉพาะเรื่องที่จำเป็น ภาษากายคือพลังเงียบที่ทำให้คนเกรงใจคุณโดยที่คุณไม่ต้องออกคำสั่ง ถ้าคุณควบคุมท่าทางได้คนอื่นจะควบคุมคุณไม่ได้ง่ายๆ 3. พูดให้น้อยแต่มีน้ำหนัก คำพูดคืออาวุธยิ่งใช้น้อยยิ่งมีคม คนที่พูดเยอะมักถูกลดความน่าเชื่อถือ คนที่พูดน้อยแต่พูดแล้วทุกคำมีความหมายคนที่คนอื่นไม่กล้าประมาท กลยุทธ์การพูดแบบมีน้ำหนัก อย่ารีบตอบหรือรับปากทันที หยุดคิด 2-3 วินาทีก่อนตอบแม้จะรู้คำตอบอยู่แล้ว ให้คนรู้ว่าคุณให้ค่ากับคำพูดตัวเองทุกคำ ตัวอย่างคำพูดแบบมืออาชีพ ขอผมคิดก่อนนะครับแล้วจะกลับมาตอบพรุ่งนี้ ขอฟังรายละเอียดให้ครบก่อนแล้วผมจะตัดสินใจ ประโยชน์ คนจะไม่กล้าขออะไรสุ่มสี่สุ่มห้าเพราะเขารู้ว่าคุณไม่ใช่คนรีบตอบเพื่อเอาใจ ใช้คำพูดที่กระชับชัดเจนไม่ต้องอธิบายเยอะ ยิ่งพูดมากยิ่งดูไม่แน่ใจ ใช้ภาษาที่สุภาพแต่เด็ดขาด เช่น สถานการณ์พูดแบบเดิมพูดแบบใหม่ ปฏิเสธนัดวันนี้อาจจะไม่ค่อยสะดวกเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ วันนี้ไม่สะดวกครับไว้โอกาสหน้านะครับ ไม่อยากให้ใครแทรก คือผมขอพูดต่อนิดหนึ่งได้ไหมครับ ขออนุญาตพูดให้จบนิดหนึ่งครับ ไม่โอเคกับคำพูด ผมไม่แน่ใจว่าคุณล้อเล่น หรือพูดจริงคำนี้ผมไม่โอเคนะครับ เน้นพูดเมื่อจำเป็นและพูดเพื่อเคลียร์ไม่ใช่เพื่อปลอบใจ อย่าพูดวนหรือพูดเพื่อให้เขารู้สึกดีเสมอไป โดยเฉพาะถ้าคุณจะตั้งขอบเขต พูดเพื่อสื่อสารสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ใช่เพื่อรักษาน้ำใจทุกคนตลอดเวลา คำพูดแบบคนมีพลัง อันนี้ไม่อยู่ในสิ่งที่ผมรับผิดชอบครับ ผมรับได้ถ้าคุณจะไม่โอเคแต่ผมขอยืนยันแบบนี้ครับ ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น ลักษณะคำพูดสิ่งที่คนอื่นรู้สึก ชัดเจนคนไม่กล้าบิดเบือนคำพูดคุณ กระชับคนรู้ว่าคุณจริงจังกับเวลา ไม่รีบตอบคนรู้ว่าคุณมีหลักคิดไม่ใช่เอาใจ ไม่อธิบายเยอะคนรู้ว่าคุณมั่นใจและมีขอบเขต คนที่พูดให้น้อยแต่คมคือคนที่คนอื่นจะฟังแม้พูดแค่ประโยคเดียว เพราะทุกคำที่คุณพูดจะถูกจับตาและทุกการปฏิเสธ จะมีพลังมากกว่าคำอธิบายยาว ฮ่าฮ่า 4. แสดงให้เห็นว่าคุณให้เกียรติคนที่ให้เกียรติคุณ อยากให้คนเกรงใจอย่าด่าอย่าบ่น ให้เขารับรู้ผ่านผลลัพธ์ว่าถ้าเขาให้เกียรติคุณเขาได้มาก ถ้าเขาไม่ให้เกียรติคุณเขาจะหายจากเรดาร์แบบไม่มีดราม่า เทคนิคการตอบสนองอย่างมีพลัง ตอบแทนคนที่ให้เกียรติ ถ้ามีใครพูดดีทำดีให้เกียรติ ให้คำชมโอกาสการไว้ใจกลับไปอย่างชัดเจน ทำให้เขารู้ว่าคุณไม่ใช่คนเย็นชาแต่คุณเลือกให้ใจกับคนที่สมควรได้ ตัวอย่างวิธีตอบแทน ขอบคุณที่คุณตรงต่อเวลานะครับ แบบนี้ผมสบายใจที่จะร่วมงานกัน ผมชอบที่คุณไม่ข้ามเส้นนะครับ แบบนี้คุยกันได้ยาว คนจะเริ่มรู้ว่าถ้าอยากอยู่ในวงของคุณต้องมีวินัยมีมารยาท ตัดคนที่ไม่ให้เกียรติอย่างนุ่มนวล ไม่ต้องโวยไม่ต้องประชด ใช้วิธีถอยออกมาเงียบๆและลดการตอบสนองทุกทาง สัญญาณของการถอยแบบมีพลัง ลดการตอบกลับข้อความเร็วๆ ตอบช้าลงสั้นลง ไม่ตอบรับนัดปฏิเสธ โดยไม่ต้องอธิบายเยอะ ปิดการเข้าถึงชีวิตส่วนตัวเช่นเลิกแชร์เรื่องส่วนตัวกับเขา ช่วงนี้ผมจัดลำดับคนและงานใหม่ครับ เลยขอพักเรื่องนี้ไว้ก่อน ขอบคุณนะครับ แต่ผมไม่สะดวกเจอช่วงนี้ครับ คุณไม่ต้องใช้อารมณ์แต่เขาจะรับรู้ได้ว่าเขากำลังถูกกันออกและจะกลับมาทบทวนพฤติกรรมตัวเอง 5. สร้างคุณค่าเฉพาะตัว คนจะไม่กล้าดูแคลนคนที่ขาดไม่ได้ และคุณจะกลายเป็นแบบนั้นได้เมื่อคุณมีสิ่งที่คนอื่นต้องการแต่หาจากใครไม่ได้ วิธีสร้างคุณค่าเฉพาะตัวให้คนเกรงใจ เชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณทำให้เก่งแบบเลือกได้ คนที่มีทางเลือกคนที่มีอำนาจเงียบ คนอื่นจะไม่กล้าทำให้คุณเสียความรู้สึก เพราะรู้ว่าคุณไม่ขาดเขาแต่เขาขาดคุณ สิ่งที่คุณทำได้ พัฒนาทักษะหรือผลงานที่วัดผลได้เช่นทำงานเก่งสื่อสารชัดตรงต่อเวลา ทำให้ชื่อของคุณผูกติดกับมาตรฐานคุณภาพบางอย่าง ถ้าอยากได้งานที่แป๊ะต้องให้เขาทำ คนนี้ทำงานช้ากว่าไม่ได้เลย เพราะเขาแป๊ะทุกขั้นตอน ไม่บ่นไม่ดราม่าให้พลังงานคุณพูดแทนคุณ คนที่นิ่ง มีผลงานคนที่ใครๆก็ไม่กล้าทำให้หมดใจ เลิกโพสต์ประชดประโยคเหนื่อยๆ หรือแชร์อะไรที่ดูอ่อนแอเกินจำเป็น เปลี่ยนแนวคิดเป็นแบบนี้ เรื่องไหนไม่โอเคจะตั้งขอบเขตไม่ใช่ตั้งโพสต์ ถ้าเหนื่อยจะพักไม่ใช่บ่น ถ้าคุณค่าถูกเมินจะเดินออกมาไม่ใช่รอให้เห็นค่า คุณจะกลายเป็นคนที่สุขุมมีวุฒิภาวะและน่าร่วมงาน คนจะกลัวเสียคุณไปไม่ใช่รอคุณโวยก่อนถึงจะใส่ใจ ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น พฤติกรรมคุณสิ่งที่คนรับรู้ เชี่ยวชาญในสิ่งที่ทำเขาเก่งถ้าเสียเขาไปจะหาใหม่ไม่ได้ง่ายๆ ไม่ดราม่าเขาไม่ใช่คนที่ใครจะมากวนได้ง่ายๆ สม่ำเสมอมั่นคง เขาเป็นคนที่ต้องรักษาไว้ไม่ใช่คนที่หาแทนได้ คุณค่าคือกรอบที่มองไม่เห็นแต่คนรอบตัวจะรู้สึกได้ ถ้าคุณมีคุณค่าเฉพาะมีจุดยืนมีวินัย คุณจะไม่ต้องขอให้ใครเคารพ พวกเขาจะเลือกเคารพคุณเอง 6. ใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือ เสียงดังอาจทำให้คนกลัวแต่ความเงียบที่มั่นคงจะทำให้คนรู้สึกผิดโดยไม่ต้องพูดคำเดียว ความเงียบที่มีแรงกดเท่ากับฉันรู้ว่าเธอทำอะไรและฉันไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรให้เธอเข้าใจ เทคนิคการใช้ความเงียบให้กดดันได้มากกว่าคำพูด เมื่อถูกล้ำเส้นเงียบมองตา อย่าตอบโต้ด้วยอารมณ์อย่าพูดประชด แค่หยุดพูดแล้วใช้สายตานิ่งๆที่บ่งบอกว่าฉันเห็นสิ่งที่คุณทำ คู่สนทนาจะเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ บางคนจะรีบเปลี่ยนเรื่องหรือขอโทษเองโดยอัตโนมัติ คุณจะยังดูสงบน่าเกรงใจ แทนที่จะกลายเป็นคนขี้วีน หยุดตอบโต้ทันทีเมื่อเจอคำพูดไม่ให้เกียรติ ถ้าถูกพูดเหน็บแนมพูดข้ามเส้นให้หยุดสนทนาในจังหวะนั้นเลย ไม่จำเป็นต้องบอกว่าเธอผิด แค่เงียบหยุดฟังหยุดยิ้มแล้วเปลี่ยนโหมดเป็นจริงจัง ตัวอย่างการใช้ มีคนล้อแรงเงียบมองตานิ่งๆ ไม่หัวเราะตาม มีคนสอดแทรกขณะพูด หยุดพูดมองเขานิ่งๆ จนเขาหยุดเอง คนจะเริ่มรู้ว่ากับคุณล้อได้ครั้งเดียวพอ และเขาจะเริ่มระวังน้ำหนักคำพูดของตัวเองมากขึ้น 6.3 ใช้ความเงียบเป็นการตั้งขอบเขตแบบนุ่มลึก ไม่ต้องอธิบายว่า ฉันไม่ชอบแบบนี้ทุกครั้ง แค่ใช้ความเงียบบอกว่า ฉันไม่อยู่ในเกมนี้ ตัวอย่างการตั้งขอบเขตด้วยความเงียบ เพื่อนพูดขัดหรือไม่ฟังหยุดพูดทันทีไม่พูดซ้ำ คนพูดจาไม่ให้เกียรติหยุดตอบแชท ตอบสั้นหรือเว้นไปเลย ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น พฤติกรรมคุณสิ่งที่คนจะรู้สึก เงียบประสบตาเราทำเกินไปหรือเปล่า หยุดตอบโดยไม่โวย เขาไม่พอใจแต่เขานิ่งเกินไปจะเอาใจยังไงดี ไม่เล่นด้วย กับเขาต้องระวังคำพูดเพราะเขาไม่เล่นเล่น ความเงียบของคุณเท่ากับเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด คนเกรงใจคุณไม่ใช่เพราะคุณเสียงดัง แต่เพราะคุณนิ่งแบบไม่ยอมเล่นด้วย และส่งสัญญาณชัดว่า ใครก็ตามที่ล้ำเส้นจะไม่ได้รับแม้แต่คำอธิบาย คนเกรงใจคนที่ชัดเจนเงียบแต่น่าเคารพ ไม่ใช่คนเสียงดังหรือพยายามบอกว่าตัวเองมีพลัง เพราะพลังที่แท้จริงคือการควบคุมตัวเองได้ และคนอื่นรู้ว่าควรระวังโดยที่คุณไม่ต้องพูดเลยสักคำ